DirectOut Technology จากเยอรมัน เป็นผู้นำในตลาดที่มี Product Range น้อย แต่ครอบคลุมแอปพลิเคชันได้กว้างมาก เช่น Prodigy Series ตัวนี้สามารถเป็น Playback System สำหรับวง เป็น Front of House Drive Rack สำหรับเครื่องเช่า เป็น Media Converter และ Matrix สำหรับ Broadcast Studio เป็น Disaster Recovery สำหรับรถ OB หรือเป็น Center เป็นจุดกลางของ Virtual Production ทั้งหมดก็ได้ ใน Prodigy Series จะมี 3 รุ่นนะครับ ตัว Prodigy MC เป็น Converter นะครับ แปลง Analog หรือสัญญาณ AES เข้ามาเป็นระบบ Audio Network หรือ MADI นะครับ ตัว Prodigy MP เป็น Processor นะครับ มี Audio In Out เช่น Analog หรือ AES 4 สล็อต Audio Network 2 สล็อต จากนั้นมีระบบ Processing เช่น FIR Filter หรือ EQ Delay ต่างๆ และ Summing Bus ต่างๆ ที่จะช่วยทำให้ระบบเสียงหน้างานสมบูรณ์ที่สุด ต่อมา Prodigy MX เป็น Audio Matrix ที่มี Audio Networking 6 สล็อต และรองรับ Input Output ค่อนข้างเยอะมากๆ และมี DSP มาให้อย่างครบถ้วน จากนั้นมีรุ่นใหม่ที่ชื่อ Maven ที่เอาเทคโนโลยีและฟังก์ชันทั้งหมดจาก Prodigy Series เราย่อให้มันเล็กกว่า Input Output จะน้อยกว่านิดนึง แต่ DSP Processing และเสียงของมันอย่างเท่ากับ Prodigy Series สำหรับ Key Technology ที่สร้างชื่อให้ DirectOut อันดับแรกมี Sample Rate Conversion นะครับ เมื่อเราทำระบบดิจิทัล เราต้องมี clock แค่ตัวเดียวในระบบ แต่ของ DirectOut ทุกๆ in ทุกๆ out มี Sample Rate Converter ทำให้เราต่อสัญญาณดิจิทัลง่ายเหมือนระบบ Analog อันดับที่ 2 ครับ เรื่อง Clocking Prodigy Series เราสามารถรับ clock จากข้างนอก เช่น Dante หรือ Milan ต่างๆ Word Clock Clock Internal และ Clocking ทั้งหมดนี้สามารถจำลองได้ อันดับที่ 3 คือระบบ Ears จาก DirectOut Ears คือเป็นระบบที่สำรองสัญญาณภายในแค่ 1 millisecond เช่นในระบบ Playback บนเวทีของวง Post Malone เขาก็จะมีแล็ปท็อป 2 เครื่องที่เปิด backing track เหมือนกันทั้ง 2 เครื่อง ถ้าเครื่องแรกมีปัญหา เราสามารถทำ backup ภายใน Prodigy MP ได้ภายในแค่ 1 millisecond หมายถึงว่าถ้าเครื่องแรกมีปัญหาสำรองไปเครื่องที่ 2 ไม่ได้รู้สึกว่าเสียงเปลี่ยนหรือมีปัญหาอะไร ซึ่งตอนนี้หลายๆวงใช้ระบบ Ears ใน Prodigy MP อยู่ และข้อที่ 4 คือเรื่องการควบคุมจากระบบข้างนอก DirectOut จะใช้ซอฟต์แวร์กลบคนที่ควบคุม Processor ของเขาทั้งหมดได้ หรือถ้าอยากจะควบคุมจากเช่น Lawo Home หรือ OSC หรือ Trigger ต่างๆ สามารถควบคุมได้หลากหลาย อุปกรณ์จาก DirectOut เหมาะกับใครบ้างครับ ถ้าอยากใช้ระบบ Playback ที่เป็น Redundant หรือระบบ Drive Rack สำหรับ PA ที่ศิลปินระดับโลกใช้ก็เหมาะแน่ๆนะครับ หรืออีกฝั่งหนึ่งถ้าอยากจะใช้เป็นระบบในสตูดิโอที่สำรองสัญญาณได้หลากหลาย ก็เหมาะมากๆด้วยครับ หมายถึงว่าเครื่องเดียวทำได้หมดนะครับสำหรับวิธีการใช้รอวิดีโอถัดๆไปที่จะสอนวิธีการใช้ Prodigy และ Maven นะครับ หรือถ้าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ข้างล่างได้ครับ สวัสดีครับ